สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำในเรื่องของ ตัวลิฟต์หรือว่าตัว hoist สองเสานะครับลิฟต์สองเสาหรือ hoist สองเสา สำหรับโมเดลของ Nussbaum นะครับ SPL 4000 นะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ก็คือตัว main switch นะครับ on off ตัวดึงให้ปุ่มกดนะครับเพื่อให้ลงตัวนี้ก็คือกด ปุ่ม save ตัวนี้ก็คือสวิตช์ยกขึ้นนะครับ กดโดยปกติแล้วจะหลักการของคนที่ใช้ก็คือจะฟังเสียง เสียงก็จะนิ่มนวลถ้าเสียงแปลกไปกว่านี้นั่นแสดงว่า หรือว่ามีเสียงอื้อดังๆเนี่ยอาจจะเกิดจากไฟกลับเฟสก็ได้ นะครับ สำหรับการเอาลิฟต์ลงก็คือง้างนะครับแล้วก็กดปุ่มสีแดง นะครับจะได้ยินเสียงดังแป๊ก แล้วก็ง้าง ตัวขาก็จะลดลง นะครับ ถ้าเราสังเกต ภายในของมันนะครับภายในของมันเนี่ยเวลาเรากดปุ่มสีแดงกดปุ่มสีแดงเมื่อกี้นะครับ ตัว safe นะครับก็จะอ้าออกอย่างนี้ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับดูเข้าไปในรูนะ ดูเข้าไปในรู ดูเข้าไปในรูนั้นนะครับ แสดงว่ามันทำงานปกติอยู่ ลำดับต่อมาที่จะต้องตรวจสอบก็คือในส่วนของสลิง นะครับ สลิงก็คือส่องเข้าไปข้างในครับ เราก็จะเห็นลักษณะของสลิง ซึ่งในความเป็นจริงตัวสลิงอาจ จะไม่ต้องชโลม นะครับไม่ต้องชโลมจระบีสารหล่อลื่นได้นิดหน่อย นะครับการตรวจสอบการใช้งานว่ายังอยู่ในสภาพพร้อมใช้หรือไม่ก็คือ ใช้มือหรือใช้ผ้าถุงมือนะครับลูบนะครับถ้าเกิดมันสะกิด นะครับสะกิดผ้าแสดงว่ามันเริ่มแตกหนามกุหลาบแล้ว อันนี้แสดงว่าสลิงเริ่มแตกเริ่มใช้งานไม่ได้ นะครับจะต้องเปลี่ยนทันที นะครับเปลี่ยนทันที ลำดับต่อมาก็คือตัวล็อก ขานะครับขายกตรงนี้นะครับตัวล็อก ก็คือตรงนี้ โดยปกติการทำงานก็คือว่าถ้าเกิดเราลงจนสุดนะเดี๋ยวผมจะกดลงจนสุดนะ เราจะเห็นว่ามันก็จะถูกยกไม่ให้ safe มันก็จะถูกยกนี้ไม่ให้ safe ไม่ให้ safe เพื่อที่เราสามารถที่จะแกว่งตัวขาได้ นะครับแต่เวลาการใช้งานจริงเนี่ยเวลาเรายก ตัวนี้ก็จะถูกบังคับให้ขาเนี่ยไม่สามารถแกว่งได้อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย ดังนั้น คนที่ใช้ลิฟต์ จะต้องก่อนที่จะยกรถทุกครั้งจะต้องตรวจเช็คว่าตัวขาตัวเนี้ย ดีดหรือว่าล็อกตำแหน่งหรือยังอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเนาะอย่างเงี้ยก็คือมันไม่พร้อมใช้งาน ถ้ามันพร้อมใช้งานจริงมันจะต้อง ล็อกงี้เพื่อความปลอดภัยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ ลำดับต่อมาก็ต้องแหงนขึ้นไปดูด้านบน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือน limit switch ก็คือการทำงาน ของมันก็จะเป็นส่วนตรงนี้ นะครับเมื่อเรากดขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะไปแตะ ตัวขาเหล็กตรงนี้ เพื่อเหตุผลก็คือนี่คือตำแหน่งสูงสุดนะครับสูงสุดที่ตัวนี้จะขึ้นได้วิธีการก็คือเราลองกดสวิตช์ยกไว้ แล้วลองให้ใครไปกดตัวนั้นหรือว่าลองเอาไม้หรือว่าลองกดจนตัวนี้ไปแตะก็ได้ ระบบจะต้องตัดการทำงานทันทีถ้ามันไม่ตัดนั่นแสดงว่า ตัว limit ตัวนี้มีปัญหาหรือว่าเสียนะครับ ตัว limit ตัวนี้จะทำงานคู่กับตัว คานสีเงินตรงนี้ที่เป็นสังกะสีเนี่ยนะครับ คือ สมมุติว่าเป็นรถคอกมันก็จะไปแตะคานตรงนี้แล้วก็ไปเตะ limit ตัวนี้เช่นเดียวกันจะทำให้มันตัดการทำงาน เห็นสาย ลำดับต่อมาเห็นสายไฮดรอลิกไหมครับ ที่อยู่ด้านบน ตรงนี้จะดีไซน์ไว้ให้เป็นสีใสๆมีเหตุผลนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเรามองไปเนี่ย แล้วถ้าเห็นน้ำมัน นะครับ อยู่ในสายไฮดรอลิกนะครับ ไม่ใช่เกิดจากช่างติดตั้งไม่สมบูรณ์แบบนะครับหรือว่าเก็บงานไม่เรียบร้อยเหตุผลที่เขาติดอย่างนี้ก็คือให้ช่างสังเกตถ้ามีน้ำมันอยู่ในสายนี้นั่นแสดงว่า ภายในระบบมีการรั่วนะครับซึ่ง มีน้ำมันรั่วภายในกระบอกสูบนะครับจะต้องแจ้งช่างให้เปลี่ยน หรือตรวจเช็คซีลลูกสูบโดยด่วนเลยตรงนี้เริ่มอันตรายละ ตัวต่อไปก็คือในส่วนของก้อนยาง นะครับก้อนยางตรงนี้ นะครับถ้ามันเป็นล้นๆแบบนี้ล้นๆอย่างนี้ก็คือไม่มีค่าความหนืดละ อาจจะต้อง เปลี่ยนนะครับแจ้งเปลี่ยน โดยที่หน้าตาของมันก็จะต้อง มีก้อนยางแบบนี้ ถ้าขาดวิ่น หรือไม่มีก็ควรจะต้องหามาใส่ ไม่งั้นจะลื่นนะครับอันนี้อันตรายเลยจำเป็นต้องเปลี่ยน นะครับ ในส่วนของ น็อตที่อยู่ตรงฐานนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบอยู่เป็นประจำแต่วิธีการเช็คง่ายๆนะครับวิธีการเช็คง่ายๆถ้ามันไม่มีการหลวมมีการคลอนนะครับสังเกตแหวนตัวนี้จะหลวมนั่นแสดงว่าตัวปุ๊ก ที่ยึดอยู่ในปูนในเนื้อปูนแสดงว่ามีการคลายตัวหรือว่าหลวมหรือว่าทรุดอะไรสักอย่างเนี่ย ให้เราทำการ ใช้ประแจ นะครับลองขันดูว่ามันแน่นไหม ถ้ามันแน่นก็โอเคแต่ถ้ามันขันเท่าไหร่ไม่แน่นอันนี้ต้องถอนปุ๊กข้างในออก แล้วก็จะต้องทำการอัดเข้าไปใหม่ห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหาเกี่ยวกับตรงนี้ สำหรับในส่วนของซีลลูกสูบมีวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวแกนนะครับให้เรามือล้วงเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ลูบบริเวณแกนลูกสูบ นะครับ ตัวเนี้ยตัวประเก็นของมันเนี่ยถ้าเกิดลูบแล้วสัมผัสได้ถึงน้ำมันนั่นแสดงว่าตัวประเก็น นะครับมีการรั่วอันนี้ก็เช่นเดียวกันจะต้องแจ้ง นะครับโดยปกติแล้วตัวนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ตรวจสอบระดับน้ำมันโดยการว่าน้ำมันหายไหมนะครับอาจจะรั่วบริเวณเมื่อกี้วิธีการก็คือต้องคลายน็อตตัวนี้ นะครับที่อยู่ด้านใต้ถังก็จะมีอยู่2ตัวอันนี้หายไปแล้ว1ตัวนะครับจะมี2ตัวพอคลายเสร็จก็ยกนะครับด้านในเนี่ยเมื่อยกออกด้านในนี้ก็จะมี เกจวัดนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราลงลิฟต์จนสุดแบบนี้ นะครับก้านวัดจะต้องแตะน้ำมัน นะครับแตะน้ำมันถ้ามันไม่แตะนั่นแสดงว่าน้ำมันบกพร่องหรือว่าหายไปในระบบต้องหาให้เจอว่ามีรอยรั่วบริเวณใดบริเวณหนึ่งหรือเปล่า และอันนี้ก็คือ การยกเพื่อทดสอบนะครับ การยกเพื่อทดสอบเราจะยก แล้ว ให้สังเกต balance นะครับสังเกต balance ของตัวรถ ว่าตัวรถเนี่ย balance สมดุลหรือไม่ในขณะที่เรา จัดเกลียวของตัว ตัวนี้ โทษที จัดเกลียวตัวนี้ถ้ามันเท่ากันหรือใกล้เคียงกันตัวรถจำเป็นที่จะต้อง balance ถ้าไม่ balance นั่นแสดงว่าระดับสองข้าง นะครับอาจจะมีปัญหา ถ้าเกิดปัญหาของการไม่ balance จะต้องแจ้งทางบริษัทให้มาปรับเซต เรื่องของระดับ safety หรือระดับสายสลิงนะครับอันนี้ต้องมีทำการแก้ไขเพื่อความปลอดภัย การใช้งานจะสังเกตว่า ตัวขานะครับความยาวสองขาเนี่ย จะยาวไม่เท่ากัน นะครับจะยาวไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเรื่องของสรีระนะครับของการยกรวมไปถึงตัวตีนเป็ดนะครับตัวตีนเป็ดก็คือตัวนี้ตัวฐานเนี่ย จะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยจะแผ่ยาวกว่า นะครับเหตุผลของมันก็คือว่า จะพยายามให้ ส่วนที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยอยู่ใกล้ center มากที่สุด หรือค่า CG มากที่สุด ดังนั้น เครื่องที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราจะไม่ให้ไกลไปจากศูนย์กลางหรือศูนย์ CG มาก วิธีการใช้ก็จำเป็นที่จะต้อง นะครับ ขับรถเอาหน้าเข้า ก็คือ เครื่องจะต้องอยู่ด้านฝั่งที่เป็น ด้านสั้น แล้วก็ด้านฐาน เป็นแบบนี้ นะครับ ห้ามใช้งานในลักษณะที่ถอยหลังเข้า อันต่อมาก็คือเรื่องของการยกต้องยกให้ครบทั้ง 4 จุด นะครับ จะไม่แนะนำให้ยกเพียงแค่ 2 จุดหรือจุดใดจุดหนึ่ง อันนั้นเป็นการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ ห้ามทำโดยเด็ดขาด
ขอบคุณครับ